Walk in.
สวัสดีครับ WALK in สัปดาห์นี้นะฮะเราพาทุกท่านนะฮะมาเปิดรายการกันที่วัดแหลมแคตำบลนาคประดู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ถามว่าทำไมถึงมาที่นี่ เห็นข้างหลังไหมครับ นี่คือรูปปั้น หลวงพ่อทวดหรือหลวงปู่ทวดที่ทุกคนนับถือกันนะครับ องค์ใหญ่เลย ซึ่งองค์นี้นะครับประดิษฐานนะฮะและตั้งใจสร้างโดยสมเด็จธงชัย แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่ ชลบุรีล่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวมีเรื่องราว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆ แต่ก่อนอื่น ขอหลบร้อนเข้าร่มนิดนึง เพราะว่ามีรุ่นพี่รอเราอยู่ครับ จริงๆที่ WALK in เนี่ยมา WALK in ที่พานทองชลบุรีวันนี้เนี่ยคือมีความตั้งใจมาแบบว่าตั้งใจมาเลย เพราะว่าเรามีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งนะฮะชื่อว่าพี่ปิ๊กซึ่งเธอเนี่ยนะครับเปิดร้านอาหารนะครับอยู่ในพานทองชลบุรีซึ่งก็ใกล้กับพนัสนิคมนะครับซึ่งก็เป็นเมืองอุตสาหกรรม แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยพานทองเนี่ยมีอะไรดีๆอยู่ซึ่งพี่ปิ๊กเองเขาเลยบอกว่าเชื่อเธอเธอมานะ รายการ WALK in เธอจะได้ทุกอย่างครบจบ นะฮะในที่เดียวโดยเฉพาะที่แรกที่เราเปิดวันนี้นะครับที่วัดแหลมแคใครจะไปนึกว่ามาที่นี่เราจะได้กราบไหว้สักการะหลวงปู่ทวดที่งดงาม และหารู้ไหมว่าที่นี่นะครับผมก็ถูกสร้างนะฮะถูกประดิษฐานขึ้นมาเนี่ยโดยความตั้งใจของสมเด็จธงชัย เพราะอะไรคำตอบอยู่ที่พี่คนนี้แล้วพี่ราณี สวัสดีครับพี่ราณีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมคำตอบที่ดีที่สุดถึงอยู่ที่เธอ ก็เพราะว่าเธอเป็นคนที่สนิทที่สุด เธอคือครอบครัวเป็นน้องสาวของสมเด็จธงชัยนั่นเอง ทำไมอยู่ดีๆ ต้องมาสร้างปู่ทวดที่นี่ครับพี่ราณี
ที่ดินตรงเนี้ยที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยนะคะ
ครับ
เป็นที่ดินของทางบ้าน แล้วเราเนี่ยได้ทำเป็นสาธารณประโยชน์ก็คือตั้งเป็นมูลนิธิ คุณพ่อกำนันสนมคุณแม่สำรองเอี่ยมสะอาดซึ่งเป็น
ก็คือ คุณพ่อคุณแม่
พ่อเราแม่เรานะคะ
ครับ
ท่านก็อยากให้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นสาธารณประโยชน์จริงๆ ไม่ใช่เอามาแบ่งกันเป็นสมบัติส่วนตัว ท่านก็เห็นว่าตรงเนี้ยอยู่ติดกับวัด
ครับ
ท่านก็เลยอยากให้ตรงเนี้ยเป็นเหมือนลานธรรมหลวงปู่ทวด
ครับ
นะคะ แล้วตรงนี้ที่เห็นเนี่ยนอกจากจะมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่แล้วคุณชายคิดจะเห็นว่ามีรูปเหมือนหลวงปู่ศิลา
ครับ ครับ
ซึ่งหลวงปู่ศิลาเนี่ยก็ได้เมตตามาเหยียบพื้นที่ตรงนี้ให้กับเรา
โอ้ครับ
นะคะ แล้วยังด้านหลังยังมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาเป็นต้นหนอน
ฮะ
นะคะ ประเทศศรีลังกาอัญเชิญมา
คือมาต้นหน่อมีรากแก้วมี
มีมาเลยค่ะแล้วทาง
ครับ
สมเด็จพระสังฆราชทางศรีลังกาก็เป็นผู้อัญเชิญมาถวายเอง
ครับ
นะคะ
วันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับท่านผู้ชมอีกนะครับทางรายการ WALK in ของเราก็ได้รับเกียรตินะครับผมจากสมเด็จธงชัยท่านเองเลยสละเวลาเพื่อที่จะให้รายการของเราเข้าไปสัมภาษณ์ท่านถึงรายละเอียดนะครับผมว่าแรงบันดาลใจที่จะทำให้พื้นตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เกิดขึ้นมาเป็นที่ที่คนสามารถมากราบไหว้หลวงปู่ทวดได้และเป็นเพื่อสาธารณประโยชน์ได้นั้นจริงๆแล้วในความตั้งใจของท่านและครอบครัวของท่านเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวนี้เราจะได้ยินจากท่านเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตัดไปฟังจากท่านนิดนึงครับ
สถานที่แห่งนั้น ก็ถือว่าเป็นบริเวณที่อาตมาเคยเกิดอยู่ที่นั่นเรียกว่าหมู่บ้านแหลมแคตำบลนาประดู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีผ่านมาคุณแม่ของอาตมาชื่อว่าแม่สำรองเอี่ยมสะอาดท่านได้สิ้นลงอาตมาก็นึกถึงคำว่าความกตัญญูที่เราจะต้องตอบแทน ก็ถือว่าไม่สามารถที่จะทำให้ได้หมด ความดีอันนี้ที่จะทดแทนพระคุณแม่ แต่ก็จะพยายามทำ ก็นึกถึงว่าสร้างเจดีย์สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลา ในพุทธศาสนา ก็มองเห็นอยู่ทำอยู่ แต่ว่าคนวันนี้ยุคนี้ นิยมไหว้พระ ที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์ อาตมาก็มองเห็นถึงสมเด็จพุทธาจารย์โต วัดระฆังถึงสมเด็จหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ว่าสององค์นี้ ถ้าสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นบุญเป็นกุศล เป็นที่ศรัทธาประสาทะเลื่อมใสของคน คนจะมากราบมาไหว้ น่าจะเป็นบุญกิริยา ที่เป็นกุศลที่ดี ทีนี้มานึกถึงอย่างนี้เนี่ยอาตมาก็คงจะมีบุญวาสนาพอที่จะสร้างหลวงปู่ทวด ให้กับสถานที่บ้านเกิดของอาตมาได้ ก็เลยตัดสินใจสร้างหลวงปู่ทวดที่นี่ คุณได้เห็นไหมว่าที่ รอบๆหลวงปู่ทวดนั้นน่ะได้มี ต้นโพที่เอามาจากศรีลังกา คุณได้เห็นแท่นวัชระอาสน์ที่ได้จำลองมาจากพุทธคยาไหมอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญ ของการปฏิบัติธรรม เจริญจิตภาวนา ทำสมาธิ เพื่อระลึกนึกถึง พระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งอาศัย ระลึกนึกถึงพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งอาศัย นึกถึงพระอริยบุคคลเป็นที่พึ่งอาศัย ซึ่งอาตมาก็ได้จำลอง ขนาดความสูงความกว้างความยาวความหนา จากพุทธคยา มาไว้ที่นี่ ให้สำหรับผู้ใคร่ปรารถนาจะปฏิบัติธรรมได้ นั่งสมาธิณสถานที่แห่งนี้ด้วย
Hey,
เห็นไหมพอได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึก อิ่มใจมาถูกวันถูกที่ถูกเวลาอีกแล้วนะครับเพราะว่าความตั้งใจ ก็มาชนกับทางครอบครัว
ค่ะ
ของสมเด็จธงชัยจริงๆที่สร้างนะครับหลวงปู่ทวดนี้ก็เพื่อรำลึกถึงแล้วก็
ขอบคุณ
อุทิศให้กับคุณแม่
ใช่ค่ะ
นะครับมันก็เลยมีอะไรที่ตรงกันแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีเรื่องบังเอิญแต่ก่อนอื่นตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ราณีมากๆนะครับผมที่เปิดแขนต้อนรับนะครับทีมงาน
ค่ะ
WALK in ของเรานะครับผมแล้วก็ขอกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับผมที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับแล้วก็ขอให้ความตั้งใจทั้งหมดนะครับผมที่ตั้งใจที่จะทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ย ขอให้สำเร็จลุล่วงและ ไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่าได้อุปสรรคมาเยอะแล้วตอนนี้ขอให้ทุกอย่างผ่านฉลุย
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับไฟเขียวตลอดทาง
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับพี่ราณีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
Walk in. Walk in.
จากวัดแหลมแคนะครับผมได้กราบสักการะหลวงปู่ทวดที่ศักดิ์สิทธิ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนสารตั้งต้นของเราเลยนะครับก็คือรุ่นพี่ที่ชื่อว่าพี่ปิ๊กที่ผมเนี่ยเกริ่นนามมาเรื่อยๆนะฮะในขณะตั้งแต่เปิดรายการมาซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาเขาไปที่ร้านอาหารของเขาแต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะมาแวะก่อนเนี่ยนะครับตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยคือที่ตำบลบางนางอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีมาทำไมก็เพื่อมาหาคุณตาคุณยายคู่หนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของสวนที่ปลูกวัตถุดิบ สมุนไพรนะฮะเป็นพืชสมุนไพรโบราณของบ้านเราที่หลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักอย่างแน่นอนและผมเองก็เพิ่งจะรู้จักวันนี้นะครับและเป็นส่วนประกอบนะครับผมที่อยู่ในเมนูของร้านอาหารของพี่ปิ๊กนะฮะที่เราจะไปเยี่ยมเขาหลังจากนี้แต่ขอมาแวะเจอก่อนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณตาคุณยายคู่นี้น่ารักมากอยู่ในวัย 80 ไปปลายจะ 90 แล้วยังทำสวนนะครับผมแล้วเก็บเจ้าตัวเมล็ดเนี่ยนะครับผมส่งให้กับทางพี่ปิ๊กจนทุกวันนี้เนี่ยก็มีหลายๆเจ้ามานำไปประกอบอาหารก็ดีในมีส่วนที่นำไปทำเป็นสมุนไพรซึ่งเจ้าพืชพันธุ์สมุนไพรที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ เขามีชื่อว่า ลูก 30 30 ยังไงกินไปแล้วมันจะ 30 อยู่ตลอดหรือเปล่าอันเนี้ยน่าสนไปเดี๋ยวเข้าไปหาคุณตากันเลย โอ้โหได้บรรยากาศแบบธรรมชาติแบบสมัยก่อนมากตอนนี้มานั่งอยู่ใต้ถุนบ้านของคุณตาฝึกหัดนะครับผมชื่อนี่ก็น่ารักมากคุณตาฝึกหัดมาแล้วสวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับ
คุณตาฝึกหัด
ครับ
นามสกุล
ผมสนิท
ขมสนิท เป็นชื่อที่ไม่แปลกมากๆแต่ว่า อยู่มาก่อนเรานานมากเลยคุณตาเชิญนั่งครับ ขอบคุณครับและนี่คือส่วนไหนที่พี่ปิ๊กบอกว่านำไปทำอาหารครับตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้คือเหมือนเป็นเมล็ดเป็นดอกเขาหรือเป็นอะไรฮะ
เป็นเมล็ดครับ
เป็นเมล็ดใช่ไหมฮะ มันสามารถทานได้เลยไหมครับคุณตาครับ
ทานดิบๆก็ได้เลยครับ
บอกเลยครับผมขอลองได้ไหมครับ
จะมีรสขมก็หวานปนกัน
คนกับหวานปนกันนะฮะ คุณสมบัติหลักๆเลยของเม็ด เมล็ด30เนี่ยใช่ไหมครับเม็ด30คืออะไรบ้างอะคุณตาเขาช่วยอะไรบ้างอะครับ
ช่วยบำรุงร่างกาย ทำให้เจริญอาหาร
โอ้จริงมีหวานแล้วก็ขมไปแต่ไม่ได้ขมมากนะขมแบบหอมอ่ะ
ครับ ไม่ขมมากครับ
นะแต่เห็นบอกว่าทีเด็ดกว่านั้นคือ
รากครับ
รากตัวนี้
ครับ
รากของเจ้าต้นนี้นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
มีชื่อว่า
ราก30
ราก30คุณสมบัติคือ
บำรุงร่างกายครับ
บำรุงร่างกาย
ครับ
โดยเฉพาะเพศชาย
ชายทั้งหญิงด้วยครับ
จริงๆแล้วผมไม่เคยเห็นเลยนะ
ครับ
หรือผมเคยเห็นแล้วผมจำไม่ได้ก็ได้แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเป็นพืชที่เดี๋ยวนี้น่าจะหากินได้ยาก
ยากครับ
คุณตาปลูกมากี่ปีแล้วครับ
พ.ศ. 2544
544
14น้ำท่วม
โอ้ก็20กว่าปี
20 ปีครับ
20กว่าปีไปค้นพบได้ยังไงฮะคุณตาครับ
อ่านในหนังสือเนี่ยเขาจะมี
อ่านในหนังสือแล้วเขาเกี่ยวกับสรรพคุณ
ทางเกษตรเขามีเกี่ยวกับเกษตรของเขาอะ
อ๋อเป็นเหมือนแบบว่าในคอลัมน์พวกเกษตรคอลัมน์อย่างนี้สรุปมันตกเป็นสมุนไพรไหมครับหรือเป็นพืชหรือ
เป็นสมุนไพรครับ
เป็นสมุนไพรอย่างนี้กว่าเราจะได้เมล็ดเขานี่เรากี่ปีถึงให้ลูกเนี่ยครับ
ปลูกได้ปีเดียวก็ออกมีลูกครับ
ออกแล้วใช่ไหมฮะแล้วเห็นเขาบอกว่าต้นมันมีหนามด้วยครับ
มีครับ
แล้วการเก็บนี่ยากไหมครับคุณตา
เก็บยากครับ
เห็นบอกว่ามือนี่โดนบาดโดนอะไรจนชินหมดแล้ว
ใช้ความอดทน
ใช้ความอดทนวันหนึ่งนี่เราเก็บได้กี่โลเอางี้ดีกว่า1 กิโลนี่กี่บาท ขายกัน
200ครับ
200โอ้ยโอเคนะ1 กิโล200 บาทแล้ววันหนึ่งเราเก็บได้ประมาณกี่โลคุณตา
สองคนตายายวันก็ได้6 โล 7 โลละ
6-7 โลเท่านั้นเอง แล้วอย่างนี้นี่คือถ้าเกิดผมเก็บผมก็คือต้องอย่างนี้แล้วก็ ขออนุญาตนะตานะ
ครับ
ดึงแบบนี้ ใช่ไหมฮะหรือมีวิธีที่เร็วกว่านี้ไหมตา
มันเราก็ใช้วิธีรูดเอาเลยอย่างเงี้ยแบบนี้รูดเอาเลยอย่างเงี้ยรูดเอางี้เลย
ได้ด้วยเหรอ
รูดเอาเลย
ขอลอง
เนี่ยรูดเอางี้เลย
อือฮึ
ทิ้งเนี่ยรูดเลยรูด
เอาละ คือ
จะได้แยะเนี่ย
ถ้าเกิดใคร
ไปเก็บกินเม็ดไม่ได้หรอกเม็ดมันเล็ก
รูดอย่างนี้เลย
รูดเลย
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะปลูก ต้น30ไปฝึกมืออรหันต์มาก่อน อ่ะ ได้มาเที่ยวถึงสวนแล้วนะครับผมและเดี๋ยวเจ้าเม็ด30นี่แหละครับที่จะกลับไปที่ร้านอาหารของพี่ปิ๊กนะครับบอกเลยนะฮะว่าเป็นร้านอาหารที่โอ้ย
โอ้จะ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวหนาม
โอ้ยหนามตำใส่บูทด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปกินนะครับเมนูอร่อยอร่อยที่ร้านของพี่ปิ๊กที่พานทองชลบุรีกันและเดี๋ยวไปแนะนำว่าร้านคือร้านอะไรชื่อน่ารักมากขอบอก
เพราะว่ารัก คุณ เสน่ห์ชัดตัวตนมันตื่นตาตื่นใจเลย walk in
คำขวัญอำเภอพันทองเนี่ยเมืองอิฐแก่งแหล่งเกษตร เขตอุตสาหกรรม คุณธรรมหมอพระศิลปะช่างทอง สังเกตว่าเมืองอิฐแก่งนี่ขึ้นต้นเลย คือพันทองนี่เราทำอิฐกันมานานครับผมแล้วก็ อิฐที่เนี่ยค่อนข้างจะมีคุณภาพครับ เป็นอิฐที่เผาฟืนมีความแข็งแกร่งครับ แล้วก็ ดินที่พันทองเนี่ยเผาแล้วจะได้คุณภาพดีครับ ดินเหนียวเนี่ยมีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย แต่ที่พันทองเราเนี่ยได้เปรียบกว่าที่อื่นนิดนึงก็คือดินของเราเนี่ยจะปนทราย นะครับผมแล้วก็มวลดินเนี่ยค่อนข้างแน่น เวลาโม่แล้วเผามาเป็นอิฐแดงเนี่ย ทำให้อิฐที่เผามาเนี่ย สีแดงและมีความแข็งแรงครับผม ที่อิฐไม่มีรูนี่คือดั้งเดิมการทำอิฐเนี่ย ไม่มีรูเพราะว่าไม่มีเครื่องโม่เครื่องรีดก็จะใช้อิฐปั้นพิมพ์กันพอพิมพ์วางอิฐลงเนี่ยไม่สามารถทำรูได้ ก็เลยจะเป็นอิฐไม่มีรูกันมา แต่ไหนแต่ไรครับ พอเริ่มมาเป็นมีเครื่องจักรเนี่ยเราสามารถ เข้าพิมพ์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นรู จึงทำให้อิฐปัจจุบันเนี่ยมีรูครับผมเพราะว่าอิฐมีรูไม่มีรูน้ำหนักต่างกันมาก โครงสร้างเปลืองโครงสร้าง แล้วก็เวลาก่อเนี่ยเวลาเนื้อปูนชนกันเนี่ยถ้าปูนสามารถเข้ามาในรูได้เป็นตัวประสานอย่างดีครับ ในขณะที่ เป็นอิฐตันเนี่ย มันพอชนปุ๊บปูนไม่ได้เข้ามาการประสานจะไม่มี อันนี้คือข้อดีของผู้บริโภคครับ
บืนยางเข้าไปหาจะสาดีดาดาวแบบ walk in สินาลาบอนอมันตื่นตาตื่นใจเลย walk in
Walk in. Walk in.
และแล้วก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นะครับผมหลังจากที่ไปวัดมาแล้วไปสวนคุณตาฝึกหัดมาแล้วนะครับผมสุดท้ายเราจะมาเจอพี่ปิ๊กนะครับผมสารตั้งต้นของเราที่มาที่พานทองพนัสนิคมนะฮะชลบุรีในวันนี้นะครับนี่เลย ร้านกล่องแสนศุขนะครับร้านสวยงามเป็นทรง Nordic Glass House มาตั้งอยู่ที่นี่ได้ยังไงเปิดมานานแล้วหรือยังอาหารเขาเป็นยังไงทำยังไงถึงอยู่รอดได้ วันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับตัวจริงเสียงจริงเลยครับ
Walk in, walk in, walk in.
ค่ะ
มาแล้วครับพี่ปิ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องรอเลยมาถึงนี่ก็เตรียมไว้พร้อมเลย
เห็นมาเหนื่อยๆเชิญค่ะ
ครับ เพิ่งมาจาก สวนของคุณตาคุณยาย
คุณตา ใช่ค่ะคุณตา
ใช่คุณตา
คุณตาฝึกหัด
ฝึกหัดขมสนิท
โอ้โหจำแม่นมาก
นะครับ กับเม็ด 30ที่ขมปลายเหมือนกัน
ค่ะ ลูก30
อ่ะก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ปิ๊กเป็นทางการอีกทีแล้วขอแนะนำกับกล้องหน่อยว่านี่คือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ปิ๊กที่พูดถึง มาตั้งแต่ต้นรายการที่บอกว่าวันนี้คือจริงๆแล้วชวนทาง
ค่ะสวัสดีค่ะ
WALK in เนี่ยมาเยี่ยมที่ร้านอาหารหน่อย
ค่ะ
ที่อยู่ที่พานทอง
ค่ะอยู่ดี
ซึ่งจริงๆแล้วว่าอยู่ริมเขตติดกับพนัสนิคม
ค่ะ
นะครับผมซึ่งแน่นอนทุกคนจะรู้อยู่แล้วเป็นเขตอุตสาหกรรมของเมืองชลบุรีจนมาเห็น
ค่ะ
ร้านอาหารตรงนี้เป็นทรงคล้ายๆ เป็นเขาเรียกอะไรเป็น Nordic Glass House นะเป็น Nordic Glass House เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
ค่ะ ค่ะ เปิดมาปีที่6ขึ้นปีที่7แล้วค่ะ
ปีที่ขึ้นปีที่ 7แสดงว่าดีไซน์ของเรานี่คือมาก่อนการ
ค่ะ ใช่
มาตั้งแต่แบบว่าเริ่มฮิตใหม่ๆยังไม่ค่อยได้ทำกันเท่าไหร่นะเมื่อประมาณ6
ใช่ ใช่ค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
ทำไมถึงชอบสไตล์นี้และที่สำคัญไปกว่านั้น ทำไมมาเปิดร้านอาหารอยู่แถวนี้แล้วเป็นร้านแบบว่าที่จัดเต็มขนาดนี้ด้วยครับ
คือเป็นคนชอบอยู่ที่โปร่งๆ ที่บ้านก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
ฮะ
double space
เป็น แบบ
ก็เรารู้สึกว่าอยู่ แล้วสบายนั่ง
double foyer แบบ double floor อ่ะฮะ
นั่งแล้วสบาย
ครับ
คือสามีเป็นคนรักการทำอาหาร และเราก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
เอ้ย มันมีที่อยู่ตรงเนี้ยเปล่าๆที่มันเป็นรกร้างว่างเปล่า
ครับ
เราคิดว่าเอามาใช้ประโยชน์
เป็นที่ของเราอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงแถวเนี้ยมันไม่มีร้านอาหารที่ไว้สำหรับรับรองแขก
ครับ
สำหรับเทศกาลพิเศษหรือว่าจะแขกไปใครมามันไม่มีที่นั่งคุยนั่งทำงานค่ะ
ครับ นะครับแล้วชื่อร้านน่ารักมากเลยฮะกล่องแสนศุขมาจากได้มายังไงพี่
คือเดิมจริงๆนะตั้งใจไว้ก่อนเลยว่าถ้าเราทำร้านอาหารจะใช้ชื่อภาษาไทย
อือ อือ ครับ
ก็คือเพราะว่าเราไปทานร้านโน้นร้านนี้แล้วเป็นภาษาอังกฤษพอจะกลับไปอีกทีอุ้ยเราลืม เสร็จแล้วอ่ะสามีชื่อกล่องแล้วเขาก็เป็นเชฟเอง
โอเค get แล้วผมช่วยครับและนี่เมนูก็เริ่มมาเรื่อยๆแต่ว่าเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตอนที่ช่วงคุยอยู่ตาผมนี่ก็เป็นอะไรที่ไวมากเรดาร์มันเล็ง ผมเห็นในนี้เหมือนเป็นลาบหรือเป็นอะไรมาแล้วมีเม็ดหรือลูก30อยู่ตรงผมก็ต้องเรียกว่าอะไรเม็ด30หรือลูก 30 ลูก
ลูกเราเรียกกันลูก 30 ค่ะ
30นะครับเมื่อกี้คุยกับคุณตาฝึกหัด
อันนี้ ค่ะ
นะซึ่งก็ฝึกหัดมา80กว่าจะ90 ปีแล้ว
<laughs>
นะครับแกก็บอกมันมีคุณประโยชน์มากมาย
ใช่ค่ะ
แล้วเอาเข้ามาอยู่ในเมนูของเรากี่ปีแล้วครับเพราะร้านเปิดมา6 ปีถูกไหม
จริงๆเพิ่งเข้ามาอยู่เมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะคะก็
เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานนี้เอง
ใช่ค่ะ ก็มีหน่วยงานราชการก็มีหนังสือเชิญมาว่าให้อยากไปทำอาหารพื้นถิ่นจากวัตถุดิบพื้นถิ่น
ครับ
พี่ก็เลยบอกนึกถึงไอ้เจ้าเนี่ยแหละ
ครับ
น่าจะได้นะ แล้วพี่ก็ ส่งไปประกวดแล้วมันก็ได้
ได้ขึ้นมา
ขึ้นมาก็ได้รับการโปรโมท พี่ก็เลยนึกว่ามันน่าจะต่อยอดเป็นเมนูอย่างอื่นได้
มีกี่เมนูครับที่เราเด็ดๆเลยที่เราประกอบ
ตอนนี้พี่เอามาลองทำอันนี้เป็นย
ย
ยำแต่ว่าใส่มะพร้าวคั่วค่ะ
ำ30เลยไหมฮะชื่อ
ใช่ค่ะยำลูก30 มะพร้าวคั่วใช่แล้วก็เอาไปใส่กับห่อหมกเนี่ยห่อหมกก็ใส่
ยำลูก 30มะพร้าวคั่ว ก็มีเหมือนกันห่อหมกทะเลอันนี้เป็น
ใช่ เป็นแกงคั่วปูลูก30ค่ะ
แกงคั่วปูลูก 30
แล้วพี่ก็มาดัดแปลงทานกับขนมจีนมันอร่อยเลยเข้ากันเลยค่ะ
ครับ โอ้โหแต่เท่ากับว่าเราก็อาจจะเป็นที่แรกๆที่นำกลับมาสู่ค
ค่ะ
รัวไทยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้พอมาพูดถึงเรื่องเมนูของร้านอาหารแล้วนะ
ค่ะ
เห็นความหลากหลายมาเรื่อยๆผมเห็นตั้งแต่ความเป็นไทยจ๋าไทยจีนประยุกต์จนไปถึง
ค่ะ
western
ค่ะ
มีเมนูหลากหลายมาก
ค่ะ
และนี่กำลังนั่งอยู่เนี่ยคืออาหารก็ยังมาเรื่อยๆไม่จบ เลยนะครับแต่ว่าพระเอกที่เรามาดูวันนี้ก็คือประโยชน์ของลูก
ค่ะ
30ที่มาเกิดเป็นเมนูขึ้นมากลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งด้วยร้านกล่องแสนศุข
ค่ะ ค่ะ
ยำลูก30 ใช้มะพร้าวคั่วไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีห่อหมกอันนี้ผมกำลังจะลองตัวนี้ขออนุญาตเลยนะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ตัวนี้คือขนมจีน
ขนมจีนค่ะ
นะครับขนมจีนใบชะพลูทอดกรอบป่ะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็นี่อันนี้คือแกงคั่
ทานกับแค่คั่วปูคั่วปู
วปู ลูก30 ขออนุญาตเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหแล้วเนื้อปูที่ให้นี่ก็คือแน่นๆแบบนี้
ค่ะ
จากวันแรกจนถึงวันนี้รวมๆแล้วนี่เมนูทั้งหมด กี่เมนูครับ
น่าจะร้อยกว่าร้อยกว่าเราก็ปรับเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆนะคะ
พี่ปิ๊กครับ ฮะ
2 ปี3 ปีแล้วก็ขยับปรับเปลี่ยนเมนูทีหนึ่งอะค่ะให้มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง
ครับ จนกระทั่งมีรายการอาหารดังๆหลายรายการก็ เริ่ม มาถ่ายมาเชิญไปออกแล้วเหมือนกันถูกไหมครับพี่
ค่ะขออนุญาตค่ะ ค่ะ อันนี้
มาอีกหนึ่งแล้ว
ผัดฉ่าปลากระพงลูก30อันนี้จะรสเด็ดค่ะ
แล้วเสียงตอบรับของแขกของเขาที่ได้ลองกินลูก30เขาว่ายังไงบ้างครับ
ทุกคนบอกอร่อยค่ะ
ทุกคนต้องถามว่าเอว่านี่คือลูกอะไร
ทุกคนก็บอกมันคืออะไร
ครับ
ก่อน
แล้วรสชาติอาหารค
ค่ะ
ือ มันมีความสมดุล balance มากๆคือครบเครื่องความหลากหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากเมนูไทยแล้วอันนี้ก็คือปลากระพงนะครับ
ค่ะ ปลากระพงสองสมุทรค่ะ
ปลากระพงสองสมุทรเป็นทอดกรอบแต่ว่าคือแกะเนื้อมาให้แล้วเรียบร้อย
ค่ะ ด้านหนึ่งจะเป็นพริกไทยดำด้านหนึ่งจะเป็นเปรี้ยวหวานค่ะ ค่ะ
เราก็คือสองซี่ของปลา
ค่ะ ได้รสชาติสองอย่าง
อันนี้คลาสสิกมาก
ค่ะ
ข้าวผัดสับปะรด
ข้าวผัดสับปะรด
จนมาถึงย
ยำขมิ้นขาวค่ะ
ำขมิ้นขาวโอ้แล้ว อันนี้คือขูดขมิ้นให้ด้วยเป็นสับหรือว่าเป็นขมิ้นซองอะไรปล่อย
ค่ะอันนี้ขมิ้นซอยเป็นมันเป็นหัวค่ะแล้วก็ซอย
ครับนะฮะ
ค่ะ อันนี้สปาเกตตี้ mix fish roll จะเป็น signature ของที่ร้านนะคะสูตรเฉพาะของที่ร้าน
ครับ ก็เป็นสปาเกตตี้รวม
ค่ะ
ไข่ทะเล
ค่ะ
หลายอย่าง
ไข่ปลาไข่กุ้งค่ะอันนี้เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
ไข่ปลาไข่กุ้งใน truffle soup แน่นอน
ค่ะ
truffle soup ก็มี
ค่ะ
นะฮะเบอร์เกอร์ก็มา หลากหลายมาก
ค่ะ อันนี้เป็นหลนเต้าเจี้ยว
ฮะ
ค่ะ
ดู ยังไม่หมดปูนิ่มผัดผงกะหรี่เอาอย่างนี้แล้วกัน
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
เดี๋ยวเราบอกคร่าวๆไปเรื่อยๆเมนูที่เนี่ยมีเป็นร้อยเมนู
ค่ะ ค่ะ
มีตั้งแต่ยำของทอดของยำของเด็กของกิน
ค่ะ ค่ะ
ของกินเล่น
ค่ะ
นะครับจนไปถึงอาหาร main dish แบบตะวันตก
ค่ะ
สเต็กที่นี่ก็ไม่แพ้
ค่ะเพราะที่นี่รับรองแขก
ต่างชาติ
ต่างชาติเยอะค่ะอันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ
นะฮะ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกไงว่าใครจะไปเจอนี่คือเหมือนอัญมณีที่แบบว่าหลบซ่อนอยู่ในอุตสาหกรรมนิคม
ค่ะ
ที่เอาไว้ต้อนรับนะครับผมผู้บริหารต่างๆซึ่งมาที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าเรื่องในเรื่องของการของ crowd ของกลุ่มของลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องบอกเลยทุกคนที่มาที่นี่ก็อย่างที่บอกแบบว่า อะไรกันเองแบบมีระดับ
ค่ะ
และจะบอกกับรายการเหมือนกันว่า ถ้าจะให้ถ่ายแล้วนั่งกินไปหมดเนี่ยทีละเมนูยาวแน่เอาเป็นว่าเก็บภาพไปเรื่อยๆแล้วกันและคุณอยากจะไปปิดรายการยังไงคุณก็ปิดเอาเองแล้วกันอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ผมละแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆที่ต้อนรับ
ค่ะยินดีค่ะ
Walk in และทำให้เราได้มาเจออัญมณีที่น้อยคนที่จะรู้จักมากรวมถึงเราเองด้วยและได้มาเปิดประสบการณ์กับร้านกล่องแสนศุขขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆครับผมขอบคุณพี่ปิ๊กและก็ร้าน
ยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
กล่องแสนศุขมากๆครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้าจะไป Walk in กันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันอย่าพลาดวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันบ๊ายบายขอไปกินก่อนนะอาหารเยอะมากสวัสดีครับ
เพราะว่าร
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ั ก คุณ
ครับ
เสน่ห์ชัดตัวตนมันตื่นตาตื่นใจเลย walk in
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ